สัมภาษณ์เจ้าอาวาส
เจ้าอาวาสอยู่ไสเจ้าอาวาสอยู่ไส
นี่เจ้าอาวาสเหรอ
พาไปหาแล้วเนี่ยให้เรา
อ่าความรู้สึกมันก็บ่แม่นเฮาอ่ะเนาะแต่ความรู้สึกก็ตกใจเลย
อืม แม่นบ่ครับ
ตกใจแต่ว่าในคลิปมันไม่ใช่เรา
ไม่ใช่เรา
ในคลิปไม่ใช่เราก็ยืนยันได้ว่ามันบ่แม่นเฮาร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ อืม
อย่างนั้นเนี่ยอยากจะเตือนนักข่าวทุกช่องเลยว่าให้ไตร่ตรองก่อน
อืม
ไตร่ตรองว่าคลิปมันมันมันแม่นมันแม่นแท้บ่ว่ามันมันแม่นของอาตมาแท้บ่อ่าถ้าแม่นอาตมาแท้เออจังมาจังซี่จังคือมันบ่ล่ะแต่คันมันบ่แม่นมาจังซี่มันก็เสียมันบ่
อืม เออ อืม ครับ อืม
แบบหนึ่งเสียเสียภาพลักษณ์ของอาตมาสองเสียภาพลักษณ์ของศาสนา
ครับ
อย่างนั้น
อืม แต่เขายืนยันว่าในคลิปที่ออกมานั่นบ่แม่นของเขา
อ่าบ่แม่นบ่แม่น
อืม ครับ ก็แล้วแล้วก็ได้จะเลยว่าอย่าให้
ก็เพิ่นเพิ่นจะเห็นเป็นหัวล้านคือกัน
อ่า
แต่ว่าเพิ่นเอาคลิปมาให้อาตมาเบิ่งแล้วมันบ่แม่นอาตมาหัวล้านคันซั่นคนหัวล้านก็เป็นเบิดตึงว่าแม่นว่ามันบ่แม่นอาตมาแหมเออ
อืม ยืนยันเลยเนาะครับ
ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าจังใดก็ฝากให้ตรวจสอบให้ถี่ถ้วนก่อน
อ่าฝากสืบอ่าฝากสืบให้มันให้มันติดวันแล้วก็เอาข่าวให้มันดีๆกับศาสนาเฮาเนี่ยฝากฝากแน่ฝากอาตมายังยังคิดอยู่ว่าบุคคลที่เอาเอาเอาคลิปกับภาพอาตมาไปไปเผยแพร่เนี่ยเพิ่นได้ได้รับผลประโยชน์จากผู้ใด
อืม อืม แล้วแล้ว อืม
อืมอาจจะตั้งศาสนาหรือเปล่า หรือว่าอาจจะแบบพวกล้มล้างศาสนาจริงๆนะมันเหตุให้บุคคลที่มีความความที่บ่ค่อยศรัทธาอยู่แล้วครับ
อืม อืม อืม
นายไปเรื่อยๆ
อืม
บางคนที่ศรัทธาก็อาจจะเสื่อมศรัทธาไปจังซี่คันคนยังบ่ฮอดคันฮอดแก่นแท้แล้วคนฮอดแก่นแท้แล้วเพิ่นเพิ่นก็หัวตาแบบลงมือนี่
อืม อืม ก็เลยจิตถือเป็นการเริ่มเริ่มทำร้ายศาสนาพุทธของเขา
แม่อาตมาคิดว่าจังซั่น
นั่นว่าเป็นข่าวของเขาเนี่ย
ตกใจแล้วเนาะ
ตกใจ
ตกใจเนี่ยห่มผ้าถ่ายเลย
<laughs>
เห็นข่าวเออนะครับตรงมาแท้แต่ต้องห่มผ้า
เออ วันนี้เขาทำใจได้ยังพอเริ่มเริ่มนั่นนี่ครับเริ่มปรับสภาพได้ไปตอนนี้
ทำใจ
เริ่มตั้งรับไป
กับบ่ได้บ่ต้องทำใจอย่างมัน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 บ่แม่นเฮาแหม
อ๋อครับ
เฮาก็แค่ชี้แจงแถลงว่ามันบ่แม่นเฮา
แค่ เออครับโอเคครับ
ถ้าบวชบวชถ้าถามมาฐานนี่
สามพรรษานี่บวชจากเที่ยแล้วครับ
แม่ บวชสองรอบ
บวชสองรอบก่อนหน้านั้นปีปีใดครับ
บวชปีห้าเก้า
ปีห้าเก้าปีห้าเก้าถึงเราเราได้ศึกติครับที่ไหน
ตอนนั้นได้ประมาณสองพรรษา
ได้สองพรรษา
แล้วก็สึกไปสิบเอ็ดเดือนแล้วก็กลับมาบวชใหม่
ศึกศึกศึกไปยังครับ
สึกไปศึกษาทุกข์เพราะว่าตอนนั้นอาตมาก็เรียนมหาลัยแล้วก็เห็นหมู่เห็นพวกนั่นเอง
เออ เออ
แต่มวน ก็เลยสึกไปกับตามภาษาวัยรุ่นเนาะ
เออ เออ
ก็ไปเห็นทุกข์แล้วหูแจ้งแล้วก็โอเคกลับมาบวช
กลับมาบวชมาบวชตอนนี้ได้สาม
ได้ทำภาษา
สามพรรษา
พรรษาหน้าไปมีที่อ่าไปสละเรื่อยๆไปความคิดที่คือก็ยังบ่ทันมี
อืม ครับผม
มีแต่ศึกษาไป
ครับ
ใจแน่อยู่นั่นล่ะอยู่ดีกินดีอยู่ก็มีผู้มาเว้าจังซี่โจมตีจังซี่แม่ก็เสียใจอยู่
อืม
มันแม่นว่าอยู่จะนี่เท่ามืออื่นมือนี่อยู่ตั้งแต่มื้อกว่าวัดเลี้ยงก็บ่แม่นเลี้ยงแต่มื้อนี้
อืม
เลี้ยงมาหลายหุ่นแล้วบ่มีจังซี่จักเที่ย
ครับ เราคิดคิดว่าพระสิเฮ็ดแบบนั้นบ่
จ้า บ่คิดจักน้อยเลยล่ะคันแม่เลี้ยงเลี้ยงจะเป็นเน้นเลยค่ะ
อืม
ถ้าของปานนี้ล่ะไป จะเป็นเน้นแล้วก็ความที่มันบ่ดีในนี่หลวงพ่อแล้วสิจัดการนี้เบิดนั่นล่ะคันแล้วมันบ่มีจังซี่จะจะจนว่าได้ก็สิได้รับปริญญาแล้วนี่ล่ะอันเรียนมานี่ก็ได้ล่ะบ่รู้ล่ะก็บ่ได้มีจังซี่จักเที่ยจากหัวหูนี้น่ะ
อืม อืม ครับ
แต่ว่าก็งึดอยู่งึดอยู่ว่า
อืม
เอาไปลงไปเฮ็ดจังซั่นก็งึดอยู่
อืม
มาเบิ่งมาเบิ่งให้ที่ขวัญแน่เนาะว่าซั่นว่าก่อนสิลงก็ได้ว่าซั่นว่า
อืม อืม
ครับ
เออ
ก็อยู่ดีกินก็เสียใจแน่อยู่ล่ะยายก็เบิ่นมันว่ามันมามื้อหนึงตัวมื้อมาตั้งแต่มื้อตั้งวัดอยู่เนี่ย
อ๋อ อยู่นี่เป็นประจำเลย
เจ็ดสิบแปดปีค่ะ
ครับ อืม